ดาวอาทิตย์สถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. เป็นคนที่มากไปด้วยทิฏฐิมานะ 2. ได้รับความเกื้อกูลจากพี่น้อง 3. ทำการสำเร็จได้ผลเพราะความสามารถและโชคช่วย 4. เป็นคนที่เลื่อมใสในอำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวจันทร์สถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. เป็นคนที่มีโชคดีช่วยให้บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง 2. เป็นคนที่ใช้เงินโดยไม่มีความหมาย 3. กว้างขวางในวงสังคมได้รับความยกย่องนับถือ ดาวอังคารสถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. เป็นคนเจ้าโทสะมีอุบายลึกซึ้งในทางหาเงินและกล้าเสี่ยง 2. โชคช่วยให้มีฐานะมั่นคง 3. ศัตรูจะอำนวยประโยชน์ให้ 4. ไม่นิยมยึดมั่นในศีลธรรม ดาวพุธสถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. เป็นนักค้นคิดหาเหตุผลแตกฉาน ด้วยความรู้และชอบมองการไกล 2. เลื่อมใสในศาสนาเป็นคนสุภาพมีความเมตตากรุณาประจำใจ 3. เป็นคนเข้มแข็งและมีอำนาจในตัวบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติ 4. ได้รับความพอใจจากพี่น้อง ดาวพฤหัสสถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. เป็นคนเคร่งเครียดแม้จะมีฐานะหรืออาชีพที่มั่นคงก็ไม่วายกังวลใจ 2. มีความสามารถในทางการงาน 3. เป็นคนที่เข้มแข็งมีบุตรดีติดต่อด้วยดีกับพี่น้อง ดาวศุกร์สถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. จะได้พึ่งบุตรในต่อปลายอายุ 2. ชอบค้นคิดหาทาง ซึ่งจะบังเกิดประโยชน์แก่ตน 3. มีความสามารถในการดำเนินกิจการโดยวิธีการอันละมุนละม่อม 4. มีหลักฐานดี ดาวเสาร์สถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. เป็นคนที่มีโชคดีในเรื่องการพนัน 2. ดำเนินชีวิตไปในทางอบายมุขหลงมังงายในทางที่ผิด 3. ไม่สนใจติดต่อกับพี่น้อง 4. จะได้รับโชคดีในการติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างแดน ดาวราหูสถิตภพศุภลัคนาสถิตราศีเมถุน 1. เป็นคนเห็นแก่ตัวเป็นที่ตั้ง 2. มีโชคดีในทางพนัน หรือลึกลับนอกกฎหมายบางทีก็ถึงกับหมดตัว 3. ไม่มีศีลธรรมประจำใจเสแสร้งแกล้งทำเก่ง 4. บั้นปลายชีวิตมีหลักฐานที่มั่นคง
หนังสือโหราศาสตร์สุริยาตภาคพยากรณ์ฉบับนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักพยากรณ์ที่เริ่มต้นฝึกหัดใช้ในการทำนายได้จัดทำโดยการรวบรวมและจัดหมวดหมู่ข้อมูลทางโหราศาสตร์ไว้เพียงพอเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการค้นหาเมื่อสงสัยหรือสำหรับผู้ศึกษามือใหม่สามารถทำนายในเชิงโหรได้อย่างถูกต้องเพื่อให้ออกคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเมื่อผู้ศึกษาเข้าใจข้อมูลแล้วนำไปใช้ได้ดีถูกต้องก็จะถือเป็นแนวทางศึกษาและค้นคว้าต่อไป ซึ่งในเนื้อหาของหนังสือเล่มนี้ก็จะประกอบไปด้วยความหมายของดาวพระเคราะห์ ความหมายของภพสถิตในเรืออนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนต่างๆ ความหมายของดาวสถิตในเรือนในลัคนาของแต่ละราศี ความหมายของความสัมพันธ์ระหว่างดาวพระเคราะห์ ความหมายของทักษาจรสัมผัสทักษาเดิม ความหมายของดาวจรตามทักษาสัมผัสราศี เป็นต้น หากท่านใดสนใจในหนังสือเล่มนี้สามารถติดต่อได้ในกล่องข้อความ